อายุสิบเจ็ดที่
ครับ
ที่เขาเห็นเขาบอกว่าอะไรนะที่ทีมชาติไทยอายุสิบเจ็ด
นะฮะ
เอ่อ เลื่อนแข่งใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เขาเพิ่งออกข่าวกันครับเมื่อเมื่อเช้าเหมือนว่าทางรองอธิบดีกรมพละนะครับพี่จรูนอ่ะนะ
อากรมพละอ่ะพี่เจ อ่าเห็น อืม อือหือ
ก็เรียกท่านจรูนแล้วกัน
ครับ
นะครับก็มีโอกาสได้ได้โทรไปสอบถามท่านท่านก็ก็บอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ที่สื่อสารว่ากรมพละเราไม่เลื่อนเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารผิดพลาดระดับล่าง
ครับ
พอระดับสูงไปเจอกันเนี่ย คือเขาก็ตัดสินใจเลยขยับโปรแกรมให้แต่ว่าณวันนี้คือเอางี้ครับเรื่องที่ต้องพูดกันคือขยับไปตรงไหน
อืม ครับ
เพราะตอนนี้โรงเรียนที่แข่งสิบหกปีกกรมพละเนี่ย
อือหือ
เขาวางแผนปีใหม่ไปแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะบอกแค่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปว่าอะไรดีมากครับเลื่อนเพื่อเปิดทางให้ทีมชาติแต่ปัญหาคือคุณต้องรีบแจ้ง
ครับ
ทีมที่ลงแข่งขันสิบหกปีกว่าจะไปตรงไหนเพราะสมมติว่าเกิดคุณเลื่อนมาเร็วขึ้นสมมติคุณขยับมาเตะก่อนเนี่ยปีใหม่ อ่าฉันนั่นแหละสุดสุดท้ายอ่ะขยับมาเตะก่อนอ่ะคุณต้องเอาวันที่มาแล้วรีบแจ้งประชุมกับทีมที่เขาแข่งขันเพราะเดี๋ยวปีใหม่บางโรงเรียนอ่ะเขาปล่อยเด็กพักไปแล้ว
ครับ
เออเขาจะได้ เฮ้ยน้อง ปรับแผนกันใหม่
อืม
ปล่อยพักปีใหม่น้อยหน่อยแล้วซ้อมเพราะจะได้ ไว้วางให้มันให้มันพีคตอนช่วงนั้นพอดีอันนี้ฝากกรมพละด้วยเพราะตอนนี้หน้าที่เป็นของกรมพละแล้ว
ครับ อืม
เพราะในเมื่อกรมพละเปิดทางก็ต้องต้องชื่นชมท่านคือสปิริตเลยเปิดทางปุ๊บเนี่ยคราวนี้หน้าที่สมาคมก็แค่กลับมาวางแผนตัวเองว่าไอ้หกสัปดาห์ที่ได้กลับคืนมาเนี่ยคุณจะไปเก็บตัวที่กาตาร์เนี่ยคุณจะไปวันไหนยังไง
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งผมว่าจริงต้องทราบนะว่ากรมพละขยับมาเนี่ยคือมันคือวันที่เท่าไหร่
อืม
ผมผมฝากแจ้งจริงมันมันนี้มันที่เท่าไหร่พฤหัสแล้วล่ะ
อืม
พรุ่งนี้จริงๆผมว่ามันต้องทราบแต่ว่าเข้าใจกระบวนการกรมพละว่าต้องส่งหนังสือเชิญ
ครับ
ทีมมาอีกแต่สัปดาห์หน้ามัน มันเริ่มพักกันแล้วนะ
อืม
บางโรงเรียนเนี่ยยี่สิบห้าคริสต์มาสเขาก็ เอาจริงเขาก็หยุดกันแล้วอะนะผมว่าฝากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมามันจะมันจะกระทบกับโรงเรียนซึ่งบางโรงเรียนเขาไม่ได้มีนักบอลติดทีมชาติ
ใช่ใช่ อือฮึ
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม โอเคเขาเลื่อนอ่ะเขาโอเคแต่คุณต้องต้องแจ้งเขาด้วยเพราะเขามีค่าเสียหายคือเด็กบางคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขานั่งเครื่องกลับเขามีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
นะครับบางคนนั่งรถบัสกลับอะไรเงี้ยมันคือมันมีค่าใช้จ่ายหมดไอ้ตรงเนี้ยผมผมฝากกรมพละด้วย
อืม
นะครับแล้วก็สมาคมก็อาจต้อง support กรมพละช่วยกันด้วยเพราะว่าเอาจริงๆก็เหมือนกับไปขอร้องเขา
ครับ
ให้เขาขยับโปรแกรมให้แล้วก็ขอบคุณเดนิวด้วยเพราะเดนิวคือก็เป็นโต้โผเป็นเป็นสปอนเซอร์ของรายการของกรมพละ
อืม อืม
นะครับก็ต้องคุยทุกภาคส่วนปรากฏว่าเดนิวเขาขยับเลยขยับเสร็จปุ๊บกรมพละขยับก็เลยเป็นข่าวกันกันในวันนี้
ใช่ อืม อืมคือมันเอ่อมันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ
ดีมากดีมาก
นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เล่นกีฬาอย่างฟุตแข่งขันเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้น้องๆให้เยาวชนหรือว่าเด็กขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอยู่แล้ว
อืม ใช่
คือถ้าเล่นไปแล้วก็จะเล่นกันแค่แค่เนี้ยนะครับก็คือจะเล่นกันอยู่ในประเทศเนี่ยโดยที่ไม่ได้สนใจ โปรแกรมสำคัญสำคัญที่ทีมชาติหรือว่าโปรแกรมที่จะให้น้องๆไปเพิ่มประสบการณ์แบบนี้มันก็คงไม่โอเคหรอกจัดไปก็เท่านั้นอันนี้ว่าตามตรง
อืม ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ที่ผ่านมามันมันต่างคนต่างทำมานานแล้ว
อืม
คือครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่เราเก็บตัวบอลเยาวชนทีมชาติถ้าไม่นับสมัยก่อนเลยนะ
อือฮึ
รุ่นที่แบบนาติ๊กสมชาติยิ้มสิริพาสิบเจ็ดปีไปรุ่นอ่าอ่ารุ่นนั้นนะพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นพวกเนี้ยนะครับรุ่นพี่เบิร์ดสุธีอะไรเงี้ยอ่าอันนั้นอ่ะก็เป็นอีกแบบเนี่ยเขาบอลลีกอาชีพไม่มี
ครับ อืม
อันนั้นเก็บตัวยาวไปเลยนะอาจจะรุ่นหลังจากนั้นมีรุ่นพวกรีซอร์โอ๊ตณัฐพรอะไรนะพิชิตพงศ์ตอนนั้นไปอันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้มันคือโมเดลใหม่เพราะเด็กสมัยเนี้ยมันมี
อืม อืม
academy หมดแล้ว
อืม
มันมีสโมสรต้นสังกัดหมดแล้วคือมันก็ยังเก็บตัวเหมือนเดิมได้แหละแต่มันติดโปรแกรมแข่งขันระดับประเทศในบ้านเราคือถ้าวันนี้เราเราเริ่มต้นตรงนี้แก้ได้ปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวหน่อยกรมพละจะรู้แล้วว่า
อืม
อ๋อโปรแกรมแบบนี้ต้องทำงานร่วมกับสมาคมนะ
อืม อืม
ผมจะไปวางแบบส่วนผมเนี่ยผมทำได้เหมือนเดิมแต่ถ้ามีโปรแกรมทีมชาติมาเนี่ย
อืม
มันต้องคุยกัน
อืม
คือคือมันถึงเวลาจัดระเบียบแล้วเพราะถ้าคุณไม่จัดระเบียบนะเดี๋ยวมันก็จะเป็นข่าวอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต้องไปขอกันไปขอกันมาแล้วมันทำงานยาก
อืม
นะครับมุมนี้ก็เห็นใจกรมพละว่าเขาเลื่อนจากพฤศจิกาธันวา
อืม
ไปจัดต้นปีหน้า
อืม
สมาคมก็ไปขอเลื่อนเขาอีกอ่ะเขาก็ให้แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกรอบนึงคือจตุรมิตร
อืม ครับ
ถ้าเราเข้าฟุตบอลเยาวชนโลก เยาวชนโลกชนกับจตุรมิตรคาบเกี่ยวกัน
อืม
เดี๋ยวเนี้ยก็ควรต้องรีบไปคุยคือไปคุยเลยว่าถ้าไปฟุตบอลเยาวชนโลกจตุรมิตรจะขยับไปตรงไหน
อืม
คืออย่าไปรอให้ให้ไปก่อน
ครับ
เออคือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมก็จะจี้เหมือนกันว่าไปคุยกับเขาเลยว่า
อืม
ถ้าไม่ไปเออถ้าไปเยาวชนโลกจะเลื่อนไปตรงไหน
อืม
ถ้าตกรอบเยาวชนโลกจะแข่งแบบเดิมก็คือคือให้ทุกคนมีเวลาเตรียมงานอ่ะไม่ใช่ใกล้ทัวร์นาเมนต์ทีคุณก็ไปคุยกัน
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
เอออันนี้คือสิ่งที่ที่ฝากไว้เฉย
อืม
นะครับ
นะครับอ่าอันนี้เป็น เอ่อ โถเนาะนะครับก่อนที่จะ มีการจับสลากออกมานะครับ
อ๋อใช่ใช่สรุปเราเราตกจากโถสองไปโถสาม นะครับก็งานมันก็ยากขึ้นแหละเพราะตอนโถสองเนี่ยเราก็จะไม่เจอพวกกับพวกออสซี่พวกไหนไง
อืม ครับ เฮ้ยอ่าออสเตรเลียเยเมนอุซเบย์เงี้ย
เอออุซเบย์เงี้ยพอสุดท้ายเราเรามาเจอปุ๊บ
อ่ะ คือ
แต่อุสแต่อุซเบย์มันตกอุซเบย์มันตกโถหนึ่งป่ะพี่จำไม่ได้เพราะว่า
อุซเบย์ตกจากโถหนึ่งเพราะอิหร่านขึ้นไปแทน
ใช่เอออิหร่านขยับขึ้นไปแทนเพราะว่าเขาเอาผลงานสาม
อืม
สามครั้งหลังสุด
อืม อย่างน้อยถ้าโถสองเนี่ยเจอเยเมนหรือทาจิเองผมว่ายังโอเค
จริงๆลุ้นจับสลากให้เป็นอย่างนั้นนะโบคือคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
เออ อืม
เออถ้า
นะครับ
โถโถหนึ่งก็ อ่าโถหนึ่งมันก็จะถามว่าใครก็ได้ก็เอาจริงๆถ้าเลือกได้ก็ ก็อยากให้เจอซาอุหรือเจออิหร่านอะ
แต่เจอออสเตรเลียในอาเซียนคัพเราก็เจอเขามาแล้วนี่
เราเจอมาแล้วอืมแต่ว่าไม่เราไม่รู้ว่ามันมันไปถึงไหนแล้วไง
จะเป็นยังไงฮะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ